สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านสวนนะคะ บ้านสวนแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่านอยู่ติดกับเขื่อนปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะ ไว้ทำสวนทำเกษตรทำบ้านพักอาศัยทำห้องเช่าก็ได้นะคะ หรือจะทำฟาร์มก็ได้ค่ะทุกท่าน ดินดีน้ำดีมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ พร้อมกับตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆจัดสรรไว้อย่างลงตัว แถมแอร์ให้ด้วยนะคะ ตามในรูปเลยค่ะทุกท่าน พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ บ้านสวนแปลงนี้นะคะ มีอยู่บนพื้นที่ 5 ไร่ค่ะ ราคา 1,100,000 บาท ราคาถูกมากๆค่ะทุกท่านคุ้มๆเลยทีเดียวนะคะ 1.1 ล้านบาทได้ถึง 5 ไร่ ติดถนนคอนกรีตค่ะ มีน้ำ มีไฟ มีอินเทอร์เน็ต มีแอร์ มีแท้งน้ำ มีปั๊มน้ำนะคะ เป็นบ้านสวนเลยทีเดียวค่ะ สามารถประกอบกิจการต่อยอดธุรกิจกันได้นะคะ วิวสวย วิวภูเขา บรรยากาศดีค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ วิวธรรมชาติด้วยนะคะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเจรจานัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงค่ะ ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ